จอมจตุรงค์ จงรับฟัง ในเรา นั้นหลัง ชนฟ้า เรากูลเกลือ เพื่อผู้กล้า จนไร้ข้าวปลา จะกิน ขณะที่เรา เศร้าซอย แต่ท่านก็คอย รับทรัพย์ มีเงินทอง กองเป็นหาบ แต่เราต้องรับ ก้อนหิน ไม่ต้องฟังเรา เรียกร้อง แต่ขอ ให้มองเบื้องหลัง อนาคต ถูกบดบัง จนเขา กำลัง บ้าบิน สู้เขาลูกเอ้ย
ทำเพื่อบิดา ไม่ว่าเหตุใด ถึงตัวจะตายก็ตาม ผู้นำแห่งยุค ถูกหยาม รอลุ่มบูมามบ้าบิน
ดีมาก
ยกทัพมาถึงให้กูก็พึงร้องท้า อย่าทำกระกากลัวกลัว จะเจอบทโหดอยู่ในโหมดหดหัว ยกทัพละมาทัวเหยียบถิ่น แล้วสวมใจสิงหมายวิ่งเขาสับ พวกมึงจะดับทั้งแผ่นดิน
บิดาระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
จอมจตุรงค์ทำไมไม่สมเครื่องราช
เราไม่มีกินแล้ว
ไม่มีมารยาทชาติระยำรุนแรงแผงฤทธิ์ผิดถลำทำตัวเลวทรามทั้งสิ้น
กูโดนโควิด
พลมาทักอายาตาเข้ามาตรึง หากใครใจถึงขอท้า กูจะบอกให้เดี๋ยวจะตายหาขอโชว์ลีลาละเศร้าลิน
โอ้โห
ไปฝึกที่ไหนมา
จากเกาหลีเลยตัวนี้
ท่านเป็นเมืองขึ้น ไม่ยื่นคำขอแต่กลับมาก่อ สงคราม ไม่ทนหรอกท่าน เพราะการกระทำมันถูกยามขึ้นถิ่น บังอาจมาท้าเดี๋ยวจะฆ่าคนถอยบังอาจสร้างรอยมนทิน
ขอแรงเจ้าพระอนุชา
จัดการ
ดูแล้วนะครับของกษัตริย์เอกทัต จะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ตั้งหลักก่อนเว้ย
แหมถ้าไม่ได้กูแย่เลย
มันจะให้ฟันก็ไม่ให้ฟัน นี่กลัวตายสิ
สองคนนี้เก่งนะ
ไอ้จ๊อกว่าไง มาไงเนี่ยเป็นเมธีด้วย มายังไงแล้วกูก็เดินมาสิ
ขอเดชะ
ว่ายังไง
ถ้ากล้าวของฉันเดาไม่ผิด ทั้งสามพระองค์ คงเป็นกษัตริย์ ปกครองแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่พี่ค่ะ
ใช่แล้วเราจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก เรากษัตริย์เทพทานนี่คือเสด็จพ่อของเรา ให้นามว่าเอกทัตนี่พระอนุชาเทพอุทัยแล้วนู่นพระคณิษฐาองค์เดียวให้นามว่ามณฑาทิพย์
อ้าว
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 อ้าวอ้าวอะไรรู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักพะยะค่ะหน้าตาเหมือนอ่าวไทย
เอาไทยไหนหรอ
ทะเล
อ่าวอะไร มึงเห็นหน้าผากเขากว้าง
เนี่ยกูว่าจะเล่นอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องแต่โอ้ยกว้างเหมือนอ่าวไทย
ก็ใช่
กว้างโหอย่างนี้ไม่อ่าวไทยหรอก
อันนี้อ่าวอะไร
อันนี้อันดามัน
โอ้ยนี่ไม่อันดามันแล้วอันนี้แปซิฟิก
เฮ้ย ขยันแซวลิเก
เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ของฉันชื่อว่าเมธีพี่ค่ะ
เจ้าเมธี ฝีมือเจ้าเก่งนะ ช่วยเหลือพวกเราเอาไว้ถ้าหากไม่ได้เจ้าป่าเนี้ยคงจะเสียแผ่นดินให้กับพวกศัตรูไปแล้ว ฝีมือแบบนี้สมควรมาเป็นทหารกับเราเราจะรับเจ้าเป็นทหารแต่งตั้งให้เป็นขุนพลคนใหม่ อยากขออะไรขอได้สองข้อจะประทานให้
สองข้อขออะไรดี
ขอเลยมึงขอเมียเลย
นะ
ขอเมียเลย
จะดีเหรอ
เอาเลย
เอาเลยข้อแรก
มึงอย่ายึกยักนานเดี๋ยวป้าเหี่ยวพอดี
ของฉันอยากจะขอ กลับบ้านไปบวชด้วยพ่อและแม่ทดแทนพระคุณ ก่อนรับใช้ราชการเป็นทหารพี่ค่ะ
ดีแล้วเจ้าเมธีคนเราเกิดเป็นลูกผู้ชายนะสิ่งสำคัญที่สุดต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เรานี่นะอนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ
ข้อสองขอมา
ขอเลย ขอเลย
ข้อสอง
เอาอันดามันกลับบ้านเรา
ไม่เอา
เอาอะไร
เค็ม
ไม่
อะไรเค็ม
อันดามันเค็มไง
น้ำเกลือไม่ใช่
ของฉันอยากจะขอ
เลย
ขอน้องสามพระองค์เป็นคู่แต่งงานพี่ค่ะ
นั่นไง
โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
เอายังไง
ไม่รู้จักกันไหมยังค่ะ
มึงรู้จักกันหรือเปล่า
เปล่าไม่ยังอ่ะ
ดีมาก
ดูตากระหม่อมเชื่อถือได้ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ตามึงนี่มันล็อกแรกจริงๆเลย
มันไม่ล็อกแรกแล้วนะมันเขาจะแยกออกจากกัน
มึงยกกูอยู่แบบเมื่อกี้
บอกแล้วมึงดูเจ้าเขาดิ
ทำไมอ่ะ
โมโหมึงดูดิตาจะถลนออกมาแล้ว
เจ้าเมธี สร้างคุณงามความดีแค่นี้กล้านะขอน้องสาวเราเรื่องนี้เราตัดสินใจเองไม่ได้หรอก จะทำอะไรมาต้องถามกันก่อน เสด็จพ่อ
ว่าอย่างไรลูก
ได้ยินหรือเปล่าล่ะเจ้าเมธีคนเนี้ยขอน้องสาวเราเป็นคู่แต่งงานเสด็จพ่อ
นั่นน่ะสิพ่อว่า ยกให้เขาไม่เถอะลูก
เอ้า แล้วทำไมยกง่ายๆแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ
เอ้าก็นอนตื่นสายลูก
เรื่องแค่นี้จะไปยกให้ได้ยังไงต้องถามไถ่น้องสาวแล้วก่อนเสด็จพ่อ
เอาถามก่อนเลยถามก่อน
นี่ มณฑาทิพย์
เพคะ
ได้ยินไหมเจ้าเมธีขอมณฑาทิพย์แต่งงาน และน้องท่านคิดเห็นเป็นประการใด
น้องคิดว่าไม่
เฮ้ยไม่ต้อง เอาแค่ครอบครัวหัวเราะก็พอ
ก็นี่ไงกูกำลังจะพูดอยู่เนี่ยทำไมอ่ะวันนี้ลิเกโคตรมันแท้
ว่า
โคตรมันยังไงวะ
เนี่ยสนุกสนานมันเลย
ๆมึงจะสนุกสนานไงล่ะ
ทำไม
ตาเล็กเป็นเจ้าเป็นพ่อ พี่ชายคนโตพี่วุฒิก็เป็นเจ้าอีก
เออ
น้องคนเล็กนนท์พี่วิวก็ยังเป็นเจ้าอยู่โคตรมันหมดเลยไม่มีโคตรกูเลยสักคน
แล้วโคตรมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่พิจิตรหมดจะให้ตามจะหายังไงมานี่ล่ะ อย่าพูดเลย
ทำไม
กลับบ้านรถกูจะเหลือล้อเดียวแล้วเนี่ย หายจะวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งไปอยู่นั่น
มึงก็ต้องกลับอยู่นี่เลย
มันอยู่ได้ยังไงล่ะ
มึงก็ถอดล้อออกให้หมดแล้วก็ใช้พายเอา โง่
เนี่ยตะเล็กเนี่ย สมองไม่ค่อยดี ก็รถดีๆจะถอดล้อเอาพายไปพายบนบกคิดเอา
มึงอย่าไปถือเขาเลย
แล้วจะให้อยู่นี่ยังไงล่ะหายรถเดือนเดือนกูจะส่งยังไม่รอดเลยเนี่ย กูก็มาหวังพึ่งที่นี่
อยู่ที่นี่
ดูสีแล้วกูจะไม่รอดเหมือนกัน
เฮ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ขี่ไปขี่มาเปลืองน้ำมันเนี่ย
มึงก็อยู่นี่ไปเลยจบซื้อบ้านอยู่นี่ไปก็จบแล้ว
มึงพูดว่าซื้อบ้าน
เออ
เจ๊มีคนอยู่บ้านเลยหรือยังล่ะ ดูแล้วกูต้องจวกเจ๊นี่แน่นะกูจะไม่อยู่
เอาแน่มึงเนี่ย
นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยแกแกะขี้ตั้งเอง
มีบ้านพร้อมที่ดินเลยนะเนี่ย
นะ
บ้านพร้อมที่ดินเลยตรงนี้
โอ้โหผมก็มีเหมือนกัน
มีอะไร
ที่ดินมีอยู่แค่กระป๋องนมเนี่ย พอจะอยู่ได้ไหมครับ
ได้ด้วย
สรุปว่า
กูก็
จะแต่งหรือไม่แต่ง
ไม่ไง
ไม่แต่งใช่ไหมน้อง
ไม่ปฏิเสธไหมคะ
แสดงว่ายกให้
เอางี้กันแล้วกัน เจ้าไปบวชก่อน ศึกมาเมื่อไหร่เข้ามาในวัง เดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานให้ระหว่างเจ้าเมธีกับน้องสาวเรามณฑาทิพย์
ขอพระทัยฝ่าบาทพะยะค่ะ
โชคดีมาก
มีอะไรจะขออีกไหม
อยากจะขอให้น้องสาวพระองค์ท่านไปร่วมงานบวชของฉันด้วย
ได้สิ เรื่องแค่นี้เดี๋ยวให้น้องสาวเราเนี่ยไปเป็นตัวแทนเราก็แล้วกันนะ
ไปถือหมอน ไปถือหมอน
ขอพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท
ทุกคนเข้าพักได้
ไป
ดวงแล้วเว้ยเมธี
โจ๊ก
ได้การเลย
กลับบ้านดีกว่า
มีหน้ามีตาอย่างนี้ไงพ่อก็ยกโทษให้
เออ